อันนี้มันใหญ่ด้วยเพราะว่าอะไรจังหวัดเราเป็นอะไรในหกก็ไม่รู้จำไม่ได้
ไป บิงด้วย
ดูสมวยลูกนะ
Reloading.
มึงนะใจเย็น
แต่มึง
เฮ้ยชิบหายแล้วฝนตกไอ้เหี้ยไฟจะดับไหมวะ
ฮะ
วอลแนวนี้มาให้แล้ว รอมันใกล้เปิดค่อยบอก
อ่า
เป็นที่อะไรกูดูคลิปไลฟ์สดตัวเองไม่ได้วะเออดู
ไอ้ดอกแล้วสู้ๆอะไรมา
มาดูได้ละ
ของแม่งตกโคนอ่ะ
เก็บเสียงก่อนเก็บเสียงก่อน
โอนรออยู่นะเว้ย
แต่ต้องอะไรเนี่ย
กูใช้จอ
ไม่ต้องละ โอเคโอเค
กูกลัวไม่ได้
รออยู่ว่ามี recon ปะ
มีโอ้ยลืมสูตรแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูสูตรแล้วกัน
เร็ว recon ไปก่อน
เอโออยู่ back site
กลาง site มีตัวสวยหลังตัว elbow
เสร็จอะเสร็จไหนวะ
elbow กับ mid มั้งเสกมัน wall mid ใช่เอ้ยนั่นไง
เฮ้ยเสกอะ90 90เสก90
หลังตัวนะฮัลโหลหลังตัวหนึ่งพลอยมองหลังไว้
หลัง
เออสวย
จะตายแล้วพอจะตายแล้วสวย
แล้วน่าจะ mid นะระวัง mid นะพลอยเอ้ยหลังนี่ว่ะมันจ่อ wall มันจ่อ wall
Not ready yet.
แฟง
เวอร์
โอ้ยเหี้ยแม่งอ่ะมันมั่วไอ้สัตว์
โอ้ยยิง
โหแย่ว่ะโหแย่มาก
มั่วไอ้สัตว์ใช่ปะมันยิงทะลุมาปะ
แย่มากไม่มันยิงใน smoke
โดนเฉย
ยิงกู ไอ้เหี้ย
เห็นเหี้ยพลอยลมควันอยู่แล้วมันยิงทะลุมาเลย
เหี้ยอะไรคือไอ้เหี้ยพลอยลมควัน
มันกระโดดยิงด้วยนะไอ้เหี้ยปังอ่ะอย่างมั่วเลย
ขอซีซีซีขอ ทีทีคือ
ร้องไห้ไง
สัตว์ดี
น่ารักไหมล่ะ
แดกหมูกระทะ
เฮ้ยกูจะ
อะไรวะ
ปัก
ขมอะไรคือขมวะอ๋อคม
ผม
เฮ้ยลืมซื้อปืนอ๋อ
เขาบอกว่าถ้าเกมไวก็มีอีกเกมนึงงั้นเราเล่นเกมไวละกัน
นี่
Revealing area.
เก็บเอา
มีตัว
เข้าใจได้หน่อยดิ
เออขอบคุณที่บอก
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
ขอบใจที่บอกนะ
วอตรงนี้ได้ไหมเซน
ไปเลยไปเลยไปเลย
สมองก็หมดนะ
เฮ้ยเสร็จไกลเสร็จไกลเสร็จไกล
Shock dart.
ไอออนไอเหี้ยเกวียน
เฮโร่ตัวนึงระวังหลังนะ มีแท็บปะ
มีแท็บแต่ว่าคนไม่รู้
ไม่สนเฉย
สองตัวปะครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
ครบ
แล้วปะ
ทีทีตัวท้ายนะทีทีตัวท้าย
สวยสวยสวัสดีโดนคนดูทุกคนด้วยนะครับแป๊บนึง
One step closer.
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ย อยู่เอาเชอรีนบอก
อยู่
พอใช้ไปก็ได้เขามี
โยหรือเปล่า
เล่นไม่เป็น
เอาไว้คนอื่นเลย
กูส่งอะไรให้มึงบ้างเนี่ยแล้ว
ไอ้ช่วงมึงเอาไปถือเลยก็ได้พลอยมันเล่นสเปกเตอร์อยู่แล้ว
เอามา
เอ้ยพลอยพักถือไว้หน่อยโอ้ย
ของ
นะคือวันนี้มันเหมือนอีเตยก็เพิ่งตื่นนะทุกคน
ไอ้ชอบไป set trap ไว้
อันนี้
กูลืมสูตรโซว่าแล้ววะ
มาเลยเตยมาเลยมาเลย
โอเคเพื่อน
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
มีเข้าไปแล้ว
ไม่ต้องหมดไวจังวะ
เสก mid เสก mid rotate มา rotate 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 เลยเสก
เฮ้ยลงด้วยว่ะเฮียเก่งจัด
Found them.
ใส่ในสามตัว
สามตัวสามตัว
ถ่ายได้ถ่ายได้กูขอปัดสักตัวหนึง
เทสอย่าตลกเจไม่ได้ว่างเล่นด้วย
โอ้เดี๋ยวครับ
ใจเย็น
ดูจัดไอ้เฮียพลอยดูจัด
อะไร
A B สองตัว
ไม่สโมกก็เล็กอยู่อะแต่ว่ามัน
1 2 3 4 5 6 7 8 9.
ลองในไซเดอร์ไม่เคลียร์
บายบาย
เออบอลไป
เดี๋ยวกูเล่นเมนให้
สวย
เลิกคิงเนี่ยมาวะเลิก
780 780
กูว่ามีรูป่าวะ
เดียวตาย
Revealing area.
สโมกไม่ได้แล้วเหรอเชี่ย
เก็บไม่ได้แล้วเก็บไม่ได้แล้ว
110
เราก็ได้เรามันมาใกล้ก็ได้มันมีปืนใหญ่อะรอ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 
101เสกแล้ว
ให้โอนเล่นให้ก่อน
คิดผิดที่เดินมา
เอออย่างนี้แหละเตยรอได้รอได้
กูกลัวมึน
เฮ้ยหลังวอลเตยมาจับวอลแล้ว
มันไปหมดเมาควันเมาควัน
เออคุณมอง
โอ้โหไอ้เฮีย
ไม่ไทยเฮ้ยชื่อลูซิเฟอร์แล้วกูนึกถึงไอ้ไผ่เลยนะ
ไอ้ดิฟ
เออก็ไอ้ไผ่มันชื่อลูซิเฟอร์ตลอดอ่ะ
เหี้ยริเวอร์เลยวะ
ที่ไผ่มันชอบตั้งชื่อลูซิเฟอร์
I still have things
เฮ้ย
เฮ้ยขอแวนดอนหน่อยเลย
ขยับไมค์ให้ใกล้ๆ
เอาอันนี้อ่ะ
เฮ้ยแล้วไหนไอพีมันบอกมันจะมาวะกูฝากเปิดไลฟ์เพื่อมันเลยนะ
ไม่เอาสับปะรดอ่ะไม่เอาสับปะรด
เฮ้ยมันขี้โมว่ามันยิงกูได้เหรอ
เฮ้ยใครมี Vandal ดีๆมั่งครับ
ไอ้ปัง
สีชมพูยิ่งดีเอ้ยมึงเอาต้นไม้
กูเรียกมันว่าเลิฟคิงอ่ะมันบอกว่าอะไรรู้ไหมมันบอกว่าทีมแข่งเป็นมัวสัวมันก็เลยเลิกก็เลยเรียกเลิฟคิง
อะไรวะ
แต่บอกเอาเรานะเอาเราบอก
ไอ้ควาย
ไอ้เหี้ย
หลังวอลมีปะเนี่ยไม่มีเนาะ
ไม่มีเฮ้ยซ้ายซ้าย
มีโดนปะ
มี
เทเต้
มีเสกอยู่ซ้ายนะ
ขวา
เข้าซ้ายขวาลงแต่ในซ้ายไม่เห็น
ลอง back site นะ
ใกล้ๆไม่มีเลยไกลๆอ่ะ
back site ตัวหนึ่ง back site ตัวหนึ่ง
Someone is A.
ดิงดิงดิงเบา
ตายเหี้ย
ไม่มีสโมก
ใครมันบล็อกกูวะ
อาจจะกู
โอ้โห
กูไม่ได้ซ้อมมีอะไรเลยกูตื่นมาแล้วเปิดคอมเขาโอเคโอไฮโอจัด
ไอ้ตุ้มจะมาร้องอะไร
เออ
พ่อมตายอีดำอุ้ย
อยู่ใกล้กัน
ไป
กูยังไม่ได้แดกข้าวเลยกูหุงข้าวไว้ไอ้เหี้ย
สวยไม่มีหิวนะ
Last player standing.
เดี๋ยวทำไมเมื่อกี้กูยิงไม่โดนอ่ะ
เอาหน้าพอคนเรา
สะบัดเมา
I have retrieved the spike.
มันมองไม่เห็น back site ตัว
Everyone
30 seconds left.
Caught one.
แฟงตัวหนึ่ง KAY/O -40อ่ะอยู่ back site ไอ้ปอยแฟง
แฟดสวยจัด
One enemy remaining.
คม
โอ้โห
Five.
ชนะได้ winnable สู้เลยเวลาหมดแล้ว
ได้ซื้อแบงแบงให้
มันเล่นเวลามันเล่นเวลา อยู่หน้ามึงนั่นแหละ
เลย
10 seconds left.
แพนจริงแพนจริงก่อนแพนจริงก่อนแล้วค่อยค่อยลุก
Planted the spike.
-40กลาง site นั่นแหละ
ตีนเล่นตลอด
น่ากลัวว่ะกูยีแตกละ
แค่มีเยี่ยวแตกก็พอเออเนี่ย
โอ้ย
โดนโดนโดน
ผม
คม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 โหดโหด
โดนดิโดนดิ
โหดโหด
Okay, Cypher. I admit.
ไอ้ Phantom เล่นได้เว้ย Phantom เล่นได้เว้ย
ต้องเล่นแล้วแหละ Phantom อ่ะอย่างเงี้ย
เออเอามัน
เอาปืนอะไรเพื่อน
อะไรก็ได้เอามา
โอเคป๊อปหน่อยดิ
พอได้พอได้
Thanks.
Phantom พวกนี้ไม่ได้จับ Phantom
ใครก็ไม่รู้เดินบล็อกกูกูโดนอดี KO ตายเลย
ไม่มี ulti นะ
มันมีมีด KAY/O นะมึงถอยมากันก่อนนะ
เออได้มั้ง
เดี๋ยวจะโดน skill
ได้ได้ได้
เราเงียบไว้ก่อนก็ได้โอ้โหแล้วมันมีดลงตรงนี้เฮียมึงใครเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหมือนมึงอ่านกูออกอ่ะ
รอ3 วิหน่อย3 วิเดี๋ยวไอ้นี่ให้
ได้ได้ได้
I cannot use that.
โอเคมา
ไปตรงนี้
กูยิงสแกนเข้า back site นะ
Scanning ahead.
เออ
เออเจ๊เจ๊
เอ้า
ชุบได้ชุบได้
There they are.
ไอ้ตีนไม่โดน
Enemy down.
เฮ้ยเฮียโอ้โหมันแดนไม่เข้าขโมยเดี๋ยวถอยได้ปะเฮ้ยมีตัวนึงเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยไอ้ระวังเกตปาดกูว่าเกตปาดเกตอยู่หลังม่าน
Shock dart.
เกตอยู่ไหนไม่รู้
ไอ้โชด
หลังตัวนึง mid กับ elbow mid กับ elbow
วอลแฟงให้ว
โอเควอลแฟงแล้วแฟงตัวหนึ่งนะ
One enemy remaining.
แฟงตัวท้ายวอลแตกแล้วขวาปะขวาขวาโอ้ยเฮียไอ้เจ้าคมจัด
วอไอ้นี่จัด
โอ้หนีหนีไอ้บอ
โอ้
เน
วันนี้โชดรันจัด
ไอ้
จอกูไม่ไหวแล้วไอ้โทรศัพท์ผีแต่จะว่า
ซื้อใหม่ไหมเนี่ย
ไอ้ชอบคมจัด
คือ
ไหนไอ้โนนีมา
แล้วโทรศัพท์ไปโดนอะไรอ่ะ
ไม่รู้นอนนอนอยู่แล้วแม่งก็ตื่นมากี่อ้าวเฮีย
มันกดหรือเปล่านอนแล้วมันกดหรือเปล่า
น่า
เออนอนแล้วมันทับหรือเปล่า แบบ
มันแตก
ไอเออมึงวันนี้คือนะกูไปถามราคาซ่อมกล้องมา4,000
โอ้ยไม่เท่าไหร่เว้ย
ไม่เท่าไหร่แม่มึงอะ
มันรวยอย่าไปยุ่งกับมัน
ไม่กูหมายถึงว่ามึงอะไม่เท่าไหร่
ต่อยกันไป
กูโดนสแปม2 เม็ดเลยฮิวหน่อยดิไป
Revealing area.
คอยยิ้วหน่อยเพื่อน
ไอสัตว์ยุงกัดยุงกัดแป๊บนึงยุงกัด mosquito กัด
เฮ้ยระวังหลัง
เฮ้ยแฟง
หลังมาหลังมา
หลังหลังหลัง
เออ
เป็นราชาเลิกเหรอวะ
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยรอก่อนสมองลงมาเราลงมาเราลง
เฮ้ยสองตัวสองตัวสองตัว
ถอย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 มันมีข้อมันมีข้อเหรอ
สามเลยเหรอ
เออสามตัวระวังหลังระวังมิดเออสวย
ไอสัตว์ยุงกัด
เทเข็งนะ
โดนกู
มันโรเทตไปแล้วเหรอ
อยู่บีตัวเดียว
เปิด
เว้ยไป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 
ที่เขาอยู่บีอ่ะ
กูลงไปพัดเลยนะ
ลงไปเลย
เดี๋ยวเพิ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันมีตัวพอใจเย็นเพื่อนถือปืนไว้ถือปืนไว้มันน่าจะเล่นในสายอ่ะพลอยระวังนะถือปืนไว้นะอย่า
อยู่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 กู
เลยนะอยู่ไหนอ่ะ
Down
ในซ้ายในซ้ายในซ้าย
ไอเออช่างมัน
One enemy remaining.
ตัวท้ายบีตัวท้ายบีแพนก่อนนะแพนก่อน
30 seconds left.
กูดูเมนให้กูดูเมนให้
กูนึกว่าเราเทไปหมด
นั่นอยู่เอสองตัวเลย
ว่าแล้วมันต้องเดินมา
แต่
ไอสัตว์ยิงไม่โดนด้วย
อะไร
โอ้ยุงมันกัดอ่ะเฮ้ย
Don't give them time to reposition.
ไอ้คิดเสี่ยวนั้นมันดักมันแฝงโคตรไวเลยแล้วก็ชอบปาดอ่ะมันดูนะ
ไม่แล้วมันปาดกว้างจัดเลยเมื่อกี้เห็นปะไอ้เหี้ยมันเล่นมีดอ่ะ
คือมันเล่นบ่อยจนเขารู้ทันหมดแล้วอ่ะ
รอดักเลยกว่าวะไอ้เหี้ยมันหมั่นไส้ไว้ไอ้เหี้ยน่ารำคาญชิบหาย
เซียขับรถมัน
ฮะ
เอาขับรถมาดิ
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ทันแล้ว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 
โอ้ย
อะไรขับรถ
ตกโอ้ช่างแม่งตกไปหมดเลย
หนู eco แล้วกันค่ะ eco eco แล้วก็ eco ด้วย
วอนะ
Scanning ahead.
โทษมึงยิงสามชาป่าประกาศความเป็นไทย
เฮ้ยไอสัตว์แป้งมาไอ้เหี้ยมืออยู่
ลาวใช่ไหม
ไปยิงมาดิ ผม
เออคือมึงโดนละ
Spike down A.
มีตัวหนึ่ง
คีย์บอร์ดกูก็เฮียอยู่ด้วยโอ้สัตว์แม่ง
ไม่น่าอยู่เลย
เฮ้ยโอโอหรือเปล่า
กำลังล็อกเมนอยู่ไอสัตว์ไม่มีใครล็อกข้างบนเลย
คือกูอ่ะคิดว่าแม่งเดินมาจากข้างบนแน่เลย แล้วคือกูหลังหลังหลัง
กูหาปฏิกิริยาตอบโต้ไอ้เหี้ยเตยวะคือว่ามันยิงหลังไอ้เหี้ยเตยยิงไปข้างหน้าต่อ นิ้วลั่นไอ้สัส
อย่าว่าเตย
กูเพิ่งตื่น
เข้าใจ
แม่งอยู่นี่หมด
เฮียอะไรหล่นได้ไม่หมดเลยเนี่ยโอ้
เอาวันโดอะไรมา
เอาวันนอกพามาบอก
ขอหน่อยกัน ขอบคุณค่ะ
อยากได้ดำดำเหม็นเหม็น
ไอโชดทำวันเวเป็นปะขารับอ่ะ
เย็ดโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บ
กูจะสอนวันเวมึงเก่งจังเลย
อยู่แล้วกูเป็นมันสมอง
ระวังระวังเคโอระวังเคโอ
นี่แหละชอบเลย
จะรีบเดินไปเถอะ
บ้าง
รอ5 วิรอ5 วิ
เจ็ตมาทางตรงนั้นสิ
เจมันอยู่บ้านมันไม่ได้อยู่ตรงนั้น
Scanning ahead.
อุ้ย
โอ้ห่วยเซกอยู่มิด
เคโออยู่แบ็คไซด์
เคโอเจ็บนะเคโอเจ็บลบประมาณ
ยิงโดนได้ไงวะเตอร์ขอยืมหน่อย
60
มันมา
มีสองตัวเฮ้ยในกลางไซด์ตัวหนึ่งอยู่หลังเสาอะไอเจอยู่กลางหลังเสาไวเปอร์ตายไหนวะ
ไม่รู้ว่ะ
เอโบเอโบตัวนึง
ดูหลังไว้ดีๆนะอย่าให้มันแฟงมาหากูนะ
ดูอยู่ดูอยู่เออนี่เจอยู่นี่80
เข้าแล้วบอกอยู่ไอ้เปิด
สวยเข้าเข้าเข้าโอ้ยสายตัวหนึ่งสายตัวหนึ่ง
โอ้ what the fuck
ป่วยแม่
เฮ้ยมันป่ามันป่า
Last player standing.
อยู่ไก่
กูมอบได้ไหนวะ
พอใหญ่พอพอ
เหี้ยพี่แกเอาจัดพี่แกเอาจัด
โคตรมั่วไอ้เหี้ยลาว
ไม่ชอบด่านนี้เลยวะ
Probably best to play as a team. So, plan.
เล่น
มันเป็นไรวะคือช่วงนี้อ่ะคือแบบแม่งตัวใกล้ๆกูก็ยิงไม่โดนอ่ะ
รัดเลยดีกว่าวะกู
เลย
เดี๋ยวจะดูไว้ให้ ด่านต่อไปเราเป็นไอ้นี่ได้ป่าวะ
เราต่อไปเราเลือกได้
ไอ้บ๊อบ
กูกล้องไว้ตรงนี้เลยสัตว์
เขาบอกไม่เอาด่านที่ซ้ำกับที่กูเล่นไปวันนี้กูเล่น Abyss กับ Haven ไปละ
Revealing area.
รอ slow Off ก่อน
Deploying drone.
ไอ้เตยเพิ่งเปิดม่านเก็บไว้ก่อน
Right here.
กลางไซส์หนึ่ง
เอาแฟงนะแฟง
กูมีติกูมีติ
เออเออ
อยู่หลังพีระมิดอ่ะ
เข้าเลยไหม
Silence.
อยู่ซ้ายตัวหนึ่ง
สวยเดี๋ยวเปิดติให้
มาลงเราบอกนะ
มาลงแล้วลงแล้ว
ขอฮิวกูหน่อยดิ Jett back site
มองแม่งเลยน่ารำคาญว่ะ
One enemy remaining. Flawless.
โผม
เย้
มาเว้ยตัวเท่าๆของทีมยังยืนอยู่
โอ้
ย้ำย้ำย้
แม่งเล่นแบบน่าหงุดหงิดนี่แหละ
Reloading.
กูยิงได้ตัวเดียวฮะ
เล่นด้วยกันรวบจบทีเดียวมันสู้เราไม่ได้ไอ้เหี้ย
วายโซไอวายโซนี่คือไอโชคดีใช่ไหม
อืม
ใช่ไวโซซิตี้
คิวตี้
ใช่ครับ
เอาคิวตี้เหรอเนี่ยไอสัตว์กูเพิ่งอ่านเอา
คิวตี้อ่ะคิวตี้
มีตัวนึงระวังมันแฟงนะเพื่อน
เลยเก็บเลยคออยู่คออยู่เก็บไม่เก็บ
เอาเหรอใครจะเก็บไหมกูเก็บไปก็ไม่ได้ใช้
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันถอย
Shock dart.
ช้าไปว่ะมันแฟงแน่เลย
เออ
รอเลยเพื่อน
ระวังมัน
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มันเดี๋ยวกูเดินไปให้รอให้
เฮ้ยโลแล้ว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 
Attacker spawn.
โอ้ยเหี้ยพ่อมันให้กูเว้ยจัดไอ้สัส
คือไปฝึกแฟงมาใหม่เหรอแบบว่าจากโง่ไงแบบนี้คืออะไรอย่างเงี้ย
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
เออไปยอจริง
ขาดอะขาดเลยอะ
โอ้เชี่ยมากกว่า
เอาวะล่ะเป็นเหี้ยอะไรอะ
โอ้
มันเดี๋ยวกู
โอ้โห
เมื่อกี้เรียกโผล่ได้ด้วยเหรอวะ
มันกูอ้อมมาฆ่าไวเปอร์นะถ้าได้นะ
โอ้โห
เฮ้ยมอนใจเย็นดิ
Enemy remaining.
เฮ้ยกูอยู่ตรงไวเปอร์กูอยู่กับไวเปอร์เอ้ยไวเปอร์ไม่อยู่กับกูละไวเปอร์ไปละ
ไวเปอร์อยู่ A main หน้ากูหน้ากู
ยองไปอยู่ยองไปอยู่ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
มันอยู่หน้ากูมันอยู่หน้ากู
อย่ารีบอย่ารีบ
เชี่ยน่ากลัวชิบหาย
Last player standing.
117 117มันไม่ลง
Spike down. Attacker spawn.
มันเพิ่งมาไม่ใจเย็นมันไม่รู้มึงมันไม่รู้มึง
มึงว่าอยู่ไหน
10 seconds left.
ว่าซ้ายอะไม่ซ้ายก็ขวา
Revealing area.
วิ่งเลย
There they are.
ซ้ายเอาสวยเก็บออกมาตรงตีนนั่นน่ะเออ
วิธีเงียบได้ผลเลยว่ะวิธีโจนี่
ควายโยนที่หายไอ้เหี้ยแพ้ไป
ฮะอะไรวะ
ด่ามันอะ
ยิมอนเอาหมดเลยกูไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่เขาอะไรวะ
คือว่ามึงใช่ไหมว่ามันก็คงมีคนพูดว่าเอ้ยไอ้เหี้ยนี่ทำอะไรกดชิปอยู่นั่นแหละไม่แต่คือ
บอกแล้วไอ้พวกชอบปาดแบบเนี้ยโง่ไอ้เหี้ยแพ้ไป
กูไม่ได้คาดไว้นะเว้ยว่ามันจะไอ้เนี่ยว่ามันจะแบบไปโถมไอ้มอนหมดเลยทุกคนกูต้องแบบ
กูดังมันก่อน
โถมไม่ไหวหรอก
ไป
ต้น
ว่า
เอาแม่ง
เอาปะล่ะ720ไปฮิวแล้ว
ใครเก็บมันดีป่ะไอ้พลอยไปเก็บดีได้ไหม
พอเหลือ2 เม็ดอ่ะ
Deploying drone.
ขาดอีกเม็ด
ซ้ายขวาเมนกลาง
มันวอลมิดนะ
กลางซ้ายหนึ่งตัวมีเจ็ต
บอยตายอ่ะ
มีเจ็ตบนบันได
ไม่มีสมองอะ
Scanning ahead.
เจ๊อยู่ตรงบันไดอ่ะ
จะเข้าหรือเปล่า
ตอนมีตัวหนึ่งตอนมีตัวหนึ่ง
ไม่สโมก ตอนนี้ไม่มีอยู่
เฮ้ยไอสัตว์กูเห็นหัวไอปังแบบ กูเลิกเลยแล้วกัน
แล้วไงจะเข้าไหนอ่ะ
เฮ้ยบันไดอะไรวะ
ไหลบีได้ไหลบีไหลบีไหลบี
เมื่อกี้มันอยู่เนสตัวหนึ่ง
เมื่อกี้มีตัวบันไดตรงบันไดอ่ะ
มีเจ็ดตัว
บันไดตัว
มาพีกูไอควาย
ไป
เฮ้ยใครยิงวะ
ขอโทษ
หิวหน่อย
เฮ้ย
ยิงมันให้ได้พลอยแล้วก็
ไอ้พลอยมีระเบิดนะ
พลอยวอลแล้วชุบ ไม่เป็นไร
เหี้ยละ
ไม่เป็นไรเวลามีรีบไปหน่อยรีบไปหน่อยไอ้เตยวิ่งเลยไม่ต้องชิปละ ไม่มีเวลาแล้ว
ไม่ต้องไหนบ้างไม่ต้องไหนบ้าง
บนนั้นตัวหนึ่งไอ้บนนั่นแหละ
ฮอกับมิดฮอกับไซฮอกับไซเฮ้ยครบแล้ว เล่นเลยก็ได้ยังไงตอนนั้นเรามีตังค์ซื้ออยู่แล้ว ไม่ทันอยู่แล้วเล่นเลยเล่นเลยไปไล่ฆ่ามันอ่ะ
ไม่มีของคน
อืม
10 seconds left.
ชนะให้20
กูปิดไลฟ์ก่อนรู้สึกไม่มีสมาธิเลย
ขอ50อ่ะ